สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอประทาย โอ้โห บ้านประทายนะครับ หมู่สองตำบลตลาดไทรอำเภอประทาย นครศรีธรรมราชครับ ทางไปซ้ายบ้านโน้นงิ้วขวาน้องเรือเลยนะ เรือประทาย <laughs> อันนี้ก็ หลงไม้ครับ อยู่อำเภอประทาย โคราชนะครับ จากโคราชมาก็ หนึ่งร้อยหนึ่งโล หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลอะไรประมาณนี้ วันนี้ วันนี้วันที่สิบสี่มีนา สิบสี่มีนาสองพันหกสิบแปดครับ โอ้ ร้อยกว่าโลมาอีกแล้วครับท่าน มาไกลจ้างครับ ครับ ครับโอ้ถ่ายที่บ้านเนี่ยครับ ครับเดินทางกลับเดินทางกลับโคราชครับ ครับก็ มาแวะส่งเจ๊ ครับแวะส่ง แก็บคานะครับขับแก็บคาแท็กซี่คา ก็ไปแวะส่งหมู่บ้านเนี้ยบ้านหมู่บ้านประทาย เอาไปตั้งชื่ออำเภอประทายบ้านตลาดไทร อ่ามันนี่บ้านประทายตอนนี้บ้านตลาดไทรครับมีน้ำ มีน้ำ มีน้ำส่งคลองส่งน้ำครับ อันนี้ก็มี ปลูกต้นมงต้นไม้นะครับอันนี้แวะมา บ้านตลาดไทรในบ้านประทายครับ <laughs> อ๋อนี่บ้าน บ้านน้องกก บ้านตลาดไทรบ้านประทายโอ้ <laughs> เออมาไกลแล้วเนี่ย นี่ดูทางเด้อเนี่ย แถวนี้ก็ปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกข้าว ทำการเกษตร เข้าไปเข้าบ้านตลาดไทรครับ เข้าบ้านตลาดไทรผ่านมาหลายหมู่บ้านนะครับ บ้านกุกบ้านกกอะไรนะ ตลาดไทรบ้านประทาย เอ่ออำเภอประทาย เอาชื่อบ้านประทายไปตั้งเป็นอำเภอประทาย อืม เมื่อกี้ที่พาไปดูนะครับ นะครับ นี่คือประทายตรงไป อันนี้ครับคือเข้าตัวอำเภอประทายในวัดประทาย ตำบลตลาด นี่ครับ ตลาดไทรครับ ตำบลตลาดไทรอำเภอประทายนะครับนี่ ข้างหน้านะตำบล นี่ถนนเส้นนี้ครับก็ข้างหน้าเป็นเมืองคงก็ ข้างหลังก็ไปไหนล่ะ ไปพยัคฆ์เอ่อไปพุทไธสงนะครับ พุทไธสงอันนี้อยู่ในเขต อ่า อำเภอประทายจังหวัดโคราชบ้านเองวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดครับ สิบสี่ไม่ใช่มีนาหกแปดนะครับ ในตำบลตลาดไทรนะครับ นี่ก็มาไกลครับมาไกล <laughs> ร้อยกว่าโล นี่สินค้า พวกอะไรพวกเครื่องจักสานเต็มเลย ตลาดไทร ตลาดไทรสินค้า ไทยเจ็ดโลครับข้างหน้า ข้างหน้าก็เป็นอำเภอ อะไรแดงๆ ไม่อำเภออะไรโรงเรียนบางไม่แดงอำเภอ อะไร <laughs> ชื่ออะไรลืม ครับ มีทางเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ทางสวยใช่ไหม นี่ก็เป็นนี่เข้าตัวอำเภอประทายแล้วนะครับนี่ครับมีมา ทางเดิน ครับเข้าตัว มีร้านขายของทั่วไปครับ ซ่อมรถขายยางรถครับ มีปั๊มพีทีด้วยครับปั๊มพีที คือประทายครับ ประตูเมืองแล้วครับก็ความเจริญก็ เป็นอำเภอทางผ่านเจริญระดับหนึ่งนะ อาจจะไม่มากนักแต่ว่า ก็ อาชีพชาว เกษตรกรส่วนใหญ่นะก็มีค้าขายบ้างตาม นะครับ ปั๊ม ครับ ซี ครับถึงโรงเรียนไปได้ความเจริญประมาณนี้ครับ แต่ก่อนเจริญน้อยครับตอนนี้ก็เจริญเยอะขึ้น ในวันที่ สิบสี่มีนาหกแปดครับ หลายสิบปีเกือบยี่สิบปีผมมา ได้มากิน มาเที่ยวกับมอเตอร์ไซค์เล่นอันนี้ความเปลี่ยนแปลงเยอะครับสพวไทยนะครับ นี่คือ ศูนย์ราชการ รวมหลายๆส่วน นี่ก็ไฟแดงไฟเขียวครับผ่านตะลงตลาด ความเจริญก็อืม ก็น่าสนใจนะ เศรษฐกิจเริ่มขยายตัวเนาะด้วยความเจริญไปเยอะมีธนาคาร กรุงไทยนะข้างหน้า ครับ การการขาย ร้านกินเส้นนะ อำเภอประทายศรีชัย อาคารอาคารกรุงไทยมีคลินิกทันตกรรม นี่ถนนครับนี่เป็นตัวใจกลางเนาะ แต่ไม่ใช่ตัวอำเภอนะอำเภอเข้าไปข้างใน อืม ก็โรงเรียน ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ความเจริญครับ อืมถือว่าเจริญมากขึ้นนะ มากกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยผมผ่านยี่สิบปีที่แล้ว โอ้ถือใช้ได้เลยครับ ไม่เล็กเท่าไหร่นะ โอเคเลยครับ โอ้ ใหญ่กว่าหลายๆเป็นอำเภอทางผ่าน โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เอาเมื่อกี้ผ่านอำเภอมาใช่ใช่ลืมไป โคราชมีขอนแก่น โคราชไปซ้ายมือไปชุมพวงเด้อครับ ครับ อ่ามาดูเส้นนี้ สองศูนย์เจ็ดเราอยู่ถนนเส้นสองศูนย์เจ็ดนะครับ ถนนเส้นสองศูนย์เจ็ดนะครับอำเภอ โอเคครับเราออกนอกตัวแหล่งใหญ่ๆเลยครับแหล่งอำเภอ ออกเส้นนอกแล้วนะครับ โอเคครับ ขับรถชม <laughs> อำเภอประทายครับ อ๋ออำเภอโนนแดงยี่สิบสองโลบ้านวัด โนนแดงยี่สิบสองบ้านวัด อ่ามีโนนสูงเมืองคงอีกอ่าข้างหน้าไปครับ ครับ โอเคประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะไปโนนแดง เมืองคงบ้านวัดหักซ้ายเข้า โนนสูงครับเอ่อโนนสูงตลาดแค่ เดี๋ยวเป็นเกียรตินะนิดๆเพิ่มเลยครับไปกันเลยครับ อีกประมาณ รวมร้อยกิโลครับ จากนี้ไปบ้านวัด ไปไปโนนแดงยี่สิบสอง แต่แล้วก็ไป บ้านวัดอีกสิบเจ็ดโล สามสิบกว่าโล รวมแล้วประมาณเกือบร้อยโล แปดถึงเก้าสิบโล ครับ ไปเลยครับ ชีวิตมีไว้ให้ เดิน โอ้เอา สวัสดีครับวันนี้วันสิบเจ็ด สิบสี่มีนาหกแปดครับ ลา เที่ยงห้านาทีครับ ปิดใช้คุบครับ